สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงวิชาสุขศึกษาก็คือวิชาระบบสืบพันธุ์นะคะ ระบบสืบพันธุ์เนี่ยก็จะมีของเพศชายแล้วก็เพศหญิง วันนี้เนยจะมาทำของเพศชายก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไร อวัยวะภายนอกที่เห็นได้ชัดของอวัยวะเพศชายนะคะก็คือ scrotum ถุงอัณฑะ ถุงอัณฑะมีหน้าที่ก็คือหุ้มอัณฑะอยู่ข้างในใช่ปะ เพราะฉะนั้นถุงอัณฑะมันจะอยู่ส่วนนอก ถุงอัณฑะจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าร่างกาย สามถึงห้า องศาเซลเซียส Penis องคชาต องคชาตเนี่ยทำหน้าที่ก็คือเป็นทางผ่านน้ำปัสสาวะ แล้วก็เป็นทางผ่านของอสุจิเวลาร่วมเพศใช่ปะ มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันคำพิเศษก็คือปกติอ่ะมันจะหดตัว แต่ถ้าเกิดรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศอย่างเงี้ยมันจะแข็งตัว ไอ้เหี้ย TikTok กูจะปลิวไหมวะเนี่ย ต่อไปนะคะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายในเพศชายนะคะ Testis อัณฑะ อัณฑะเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญของเพศชายมาก เพราะว่าทำหน้าที่สร้างอสุจิ และสร้างฮอร์โมนเพศชายก็คือเทสโทสเตอโรน ไอ้พวกหนวดเขาเสียงห้าวอะไรเงี้ย เกิดจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจากลูกอัณฑะเนี้ย หรือเขาจะเรียกว่า testicle ก็คือลูกอัณฑะ epididymis หลอดเก็บตัวอสุจิ หรือบางที่เขาจะเรียกว่าท่อพักน้ำเชื้อ เป็นท่อที่ขดไปมาติดกับด้านหลังลูกอัณฑะ มันจะยาวประมาณ สี่ถึงหก เซนติเมตร ก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะ ทำหน้าที่เก็บอสุจิที่สร้างสมบูรณ์แล้ว มันจะเก็บไว้ในหลอดเก็บอสุจิในนี้แหละ Vas deferens ท่อนำอสุจิหรือท่อขับหลังจากลูกอัณฑะนะคะ ถือว่าเป็นท่อที่ยาวมากเลยนะ ยาวประมาณหนึ่งนิ้ว เป็นท่อที่มีจุดกำเนิดมาจากส่วนหางของหลอดเก็บอสุจิ ทำหน้าที่ก็คือนำอสุจิจากอัณฑะที่ลูกอัณฑะสร้างเนี่ยไปยังต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิก็คือตรงแถวๆหน้าท้องนั่นน่ะ ถือว่าเป็นท่อที่ยาวมากเลยนะ Seminal vesicle เป็นถุงพักน้ำอสุจิ หรือต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ทำหน้าที่ให้อาหารอสุจินั่นเอง มีลักษณะก็คือเป็นถุงยาวสองถุง ยื่นออกมาจากท่อนำอสุจิ ทำหน้าที่สร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ น้ำเลี้ยงก็คือสารอาหารให้ตัวอสุจินะคะ ซึ่งสารอาหารเนี่ยประกอบด้วยน้ำตาลฟรุกโตสและโปรตีนโกลบูลิน ผู้ชายจึงควรกินสับปะรดเพื่อบำรุงน้ำหล่อเลี้ยงอสุจิ หรืออาหารอสุจิเนี่ยให้มันหวานขึ้น Ejaculatory duct ท่อฉีดน้ำอสุจิหรือท่อฉีดน้ำกาม เป็นท่อสั้นๆนะคะ เปิดเข้าสู่ท่อปัสสาวะก็คือ น้ำปัสสาวะเรานั่นแหละ อยู่บริเวณต่อมลูกหมากนะคะ ยาวประมาณสองเซนติเมตร ทำหน้าที่คือบีบตัวเพื่อขับน้ำอสุจิ ขับไปเป็น ฉี่เรานั่นเอง Prostate gland ต่อมลูกหมาก เป็นต่อมรอบท่ออสุจินะคะ อยู่ด้านล่างของกระเพาะปัสสาวะ ทำหน้าที่ก็คือสร้างน้ำกาม น้ำกามนะ ไม่ใช่น้ำอสุจินะ น้ำกามเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นขาวข้นๆ มีฤทธิ์เป็นเบสเล็กน้อย ถ้าผู้ชายคนไหนมีอสุจิที่เป็นเบสเยอะๆ ก็คือมีฤทธิ์เป็นเบสจะส่วนใหญ่จะได้ลูกชายนะ ถ้าเกิดช่องคลอดของผู้หญิงหรืออสุจิผู้ชายเป็นกรดอ่ะ ส่วนใหญ่จะได้ลูกสาวนะ เพราะอสุจิตัวเมียเขาชอบฤทธิ์ที่เป็นกรด บางคนเขาขนาดอยากได้ลูกสาวขนาดใช้กรดมะนงมะนาวกรดอะไรไม่รู้มาทาจิมิ ให้มันเป็นกรดให้ได้ลูกสาว บางคนอยากได้ลูกชายก็ทาจิมิด้วยเบสด้วยอะไรก็ไม่รู้ให้มันได้ลูกชายอันเนี้ย สภาวะความเป็นกรดเบสของอสุจิ ของน้ำอสุจิอะไรอย่างเงี้ยของเพศชายกับเพศหญิงก็มีส่วนสำคัญในการเลือกสภาพเพศลูกนะคะ Cowper เป็นต่อมคาวเปอร์นะคะ เป็นต่อมที่อยู่ใต้ต่อมลูกหมากทำหน้าที่สร้างสารหล่อลื่นให้กับท่อปัสสาวะก็มีฤทธิ์เป็นเบสเหมือนกัน อันนี้ก็คือระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ ทั้งภายในและภายนอก ต่อไปจะเป็นระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ มาดูระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงภายนอกนะคะ ขอร้องนะ TikTok อย่าแบนกูเลย อวัยวะภายนอกของผู้หญิงที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือคลิตอริสเห็นปะคลิตอริสก็คือเป็นปุ่มอยู่ตรงนั้นอะหรือบางคนเขาจะเรียกหยาบๆแบบหยาบคายว่าเม็ดแตด <laughs> มันมันเรียกอย่างนี้จริงๆเลยนะ มันไม่ใช่คำหยาบเลยนะ มันคืออวัยวะภายนอกของเพศหญิงนะคะคลิตอริสเนี่ยเทียบได้กับอวัยวะของเพศชายก็คือองคชาต องคชาตมันจะแข็งตัวเมื่อมีอารมณ์ทางเพศใช่ปะอย่างเดียวกันเลยคลิตอริสเนี่ยก็จะมีการแข็งตัวเมื่อมีอารมณ์ทางเพศเหมือนกัน มันจะมีเลือดคั่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้างบนนะคะก็คือ prepuce ก็คือแคมบริเวณรอบคลิตอริส ต่อไปนะคะก็คือ labia majora ก็คือแคมใหญ่นะคะ แคมใหญ่ก็คือมีลักษณะเป็นปุ่มนูนขนาดใหญ่สองอันอยู่ข้างนอกเลย บางคนเขาไม่ชอบแคมใหญ่ไง เขาก็เลยให้หมอเอาออก เพื่อให้รูปอวัยวะเพศหญิงนะมันสวยขึ้น แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบเอาออกนะ เพราะถ้าเกิดเอาออกอะพวกสิ่งสกปรกอะไรเนี่ยมันก็เข้าจิมิเราง่ายใช่ปะถ้าเกิดมีแคมใหญ่อะมันก็สามารถปกปิดพวกอะไรแบบนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นแคมใหญ่เนี่ยมันประกอบด้วยต่อมไขมัน ต่อมน้ำมันที่ปกคลุมด้านบนของแคมใหญ่อะค่ะ แคมใหญ่เราก็เลยมีลักษณะเป็นมันๆ เพราะว่ามีต่อมไขมันอยู่นะ Labia minora ก็คือแคมเล็ก แคมเล็กเนี่ยไม่มีไขมันไม่มีขน เป็นฝีเย็บมันจะฉีกขาดตอนคลอด แต่บางคนก็ไม่ฉีกขาดนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับขนาดอวัยวะของผู้หญิงแต่ละคนด้วยละมั้ง ไม่ต้องกลัวหรอกว่าคลอดลูกแล้วมันจะหลวม เพราะว่าหมอเนี่ยเขาจะเย็บให้ฟิตกว่าเดิมแน่นอน และตอนคลอดลูกใหม่ๆอ่ะมดลูกจะสะอาดมากเลยเว้ย ทำให้มีลูกอีกง่ายขึ้น <laughs> วาจนะก็คือช่องคลอด ช่องคลอดเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะช่องคลอดเนี่ยมันจะมี vestibule ก็คือส่วนนอกสุดของช่องคลอด จะมี hymen เยื่อพรหมจารี เยื่อพรหมจารีเนี่ยจะมีในผู้หญิงที่ไม่เคยผ่านการมีเซ็ก เยื่อพรหมจารีเนี่ยจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก และสภาพของเยื่อพรหมจารีเนี่ยยังสามารถฟื้นคืนกับผู้หญิงที่มีเซ็กแล้วห่างจากเซ็กไปหนึ่งปีเนี่ย ถึงแม้เยื่อพรหมจารีมันจะเป็นรูเนี่ย ถ้าเกิดห่างเซ็กเกินหนึ่งปีหรือเกือบหนึ่งปีเนี่ย เยื่อพรหมจารีมันจะสามารถฟื้นคืนขึ้นใหม่ได้เหมือนเดิมได้ ถ้าเกิดว่างจากการมีเซ็กอะนะ เยื่อพรหมจารีเนี่ย ดูยากมากเลยนะว่าใครซิงใครไม่ซิง เพราะว่าเยื่อพรหมจารีถึงเขาไม่มีเซ็กมานาน เยื่อพรหมจารีก็สามารถกลับมาคืนดังเดิมได้ อันนี้ผู้หญิงไม่ต้องห่วงว่า เยื่อพรหมจารีขาดไปแล้วขาดเลยไหม ไม่ มันจะฟื้นคืนได้ อันนี้มีผลการวิจัยเมื่อหลายปีก่อนเลยนะ เขาจะศึกษาเรื่องเยื่อพรหมจารีโดยเฉพาะ ไปหาดูได้นะ แต่ไม่ใช่ว่ามึงซิงแล้วมึงไปแทงจนเยื่อพรหมจารีขาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ มันก็ขาดเหมือนกันนะมึง และช่องคลอดเนี่ยยังมีรูของปัสสาวะไว้ใช้ปัสสาวะแล้วก็รูช่องคลอด หรือเป็นเลือดประจำเดือน แล้วก็จะมี vestibule gland ก็คือต่อมสร้างเมือกนะคะ จะอยู่บริเวณแคมเล็ก ทำหน้าที่สร้างเมือกเพื่อหล่อลื่นไม่ให้จิมิเราแห้ง ต่อไปเป็นระบบสืบพันธุ์เพศหญิงภายในนะคะ Ovary ก็คือรังไข่ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ารังไข่ แปลว่าในรังไข่มันก็ต้องมีไข่ใช่ไหม ก็คือ ovum ก็คือไข่ ถ้าเกิดมีไข่หลายใบ เขาเรียก ova ก็คือไข่ของเพศหญิงนะคะ เพศหญิงอ่ะเป็นเพศที่มีไข่ ส่วนผู้ชายไม่มีไข่นะ กู <laughs> โอเค ผู้ชายเนี่ยเขาเรียกลูกอัณฑะ มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่มีรังไข่แล้วก็มีไข่ รังไข่เนี่ย มันจะมีสองข้างนะคะ ก็คือของผู้หญิงเนี่ย เวลามีประจำเดือนมันก็จะตก ตกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันไม่ได้ตกพร้อมกันนะ แล้วรังไข่เนี่ยมันจะยึดติดกับมดลูกเลยนะ ภายในรังไข่อ่ะจะพบไข่ประมาณ สามถึงสี่ แสนใบเลยนะ แต่ในหนึ่งเดือนอ่ะจะมีวันที่ไข่สุกและพร้อมมีลูกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดมึงไม่มีเซ็กในวันที่ไข่สุกภายในวันสองวันนะ มึงพลาดโอกาสมีลูกเลยนะ หรือถ้าเกิดไม่มีเซ็กตอนวันตกไข่ ก็สามารถมีเซ็กก่อนวันตกไข่ก็ได้นะ เพราะอสุจิอยู่ได้ในช่องคลอดประมาณห้าวัน อ่ะก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเนยจะสอนเรื่องการนับวันไข่สุกท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดไข่สุกแล้วมึงไม่มีเซ็กมึงจะพลาดลูก แล้วรออีกสิบสี่วัน มึงจะไม่มีลูกแต่จะมีประจำเดือนแทน ประจำเดือนมันจะไหลออกมาจากจากช่องคลอด ประจำเดือนเนี่ยบางคนก็มาสองวันสามวันเจ็ดวันแล้วแต่สภาพผู้หญิงแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันไข่ตกเนี่ย ถ้าเกิดไม่รู้ว่าวัดยังไงก็ไปหาแผนว่าไข่ตกวันไหน ถ้าเกิดอยากมีลูกก็ปั๊มปั๊มวันนั้นให้เต็มที่เลย และนอกจากนี้นะคะรังไข่ยังมีหน้าที่หลักๆ นอกจากสร้างไข่แล้วยังสร้างฮอร์โมนเพศหญิง ก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน พวกมีหน้าอกพวกเป็นเมน พวกผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย เกิดจากฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ หญิงข้ามเพศหรือผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงบางคน ถ้าเกิดอยากมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น เขาก็ต้องพึ่งการการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงอย่างเงี้ยค่ะ ต้องปรึกษาแพทย์นะ ทำเองไม่ได้นะ ทำเองอันตรายมากเลยนะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนของผู้หญิงเนี่ยจะถูกควบคุมโดยฮอร์โมน แอล เอช และ เอฟ เอส เอช ซึ่งมาจากต่อมใต้สมองก็คือสมองเรา อวัยวะภายในเพศหญิงต่อไปนะคะก็คือ oviduct ก็คือท่อนำไข่ ท่อนำไข่เนี่ยจะเป็นทางผ่านของไข่ผู้หญิงแล้วก็อสุจิ คือถ้าเกิดไข่สุกแล้วมีการปฏิสนธิเนี่ยก็คือมีเซ็กกันนะนะ ไข่เนี่ยมันก็จะเคลื่อนผ่านท่อนำไข่ไปฝังตัวเป็นเด็กในมดลูก คนที่ท้องนอกมดลูกก็คือคนที่ไม่ได้ท้องในมดลูกอะค่ะ คือไข่เนี่ยไปฝังตัวแล้วไปเป็นตัวอ่อนในท่อนำไข่ ซึ่งมีการรักษาเดียวก็คือการทำแท้ง เพราะถ้าเกิดไม่ทำแท้งเนี่ยเด็กไปเจริญเติบโตในท่อนำไข่อย่างเงี้ย เป็นอันตรายต่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ อาจจะเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะ เป็นกำลังใจให้คนที่ท้องนอกมดลูกนะคะ วาจาน่ะก็คือช่องคลอด ช่องคลอดเนี่ยเป็นทั้งอวัยวะภายในและภายนอกเลยนะ พอช่องคลอดเนี่ยมันมีภายในแล้วใช่ปะ ถ้าเกิดช่องคลอดดูภายนอกอ่ะ มันจะอยู่ระหว่างช่องของท่อปัสสาวะก็คือรูปัสสาวะกับรูของทวารหนักก็คือตูดนั่นแหละ ต่อไปก็คือสุดท้ายละ uterus ก็คือมดลูก อย่างที่บอกแหละมดลูกก็คือที่รองรับของตัวอ่อนที่เกิดจากการผสมระหว่างไข่ที่สุกแล้วกับอสุจิมารวมกัน แล้วก็มาเจริญเติบโตเป็นเด็กหรือ embryo ในมดลูก ถ้าเกิดไม่ฝังตัวในมดลูกเนี่ยก็จะเป็นท้องนอกมดลูกนะคะ ทำให้ต้องทำแท้งไม่งั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตนะ ก็อย่างที่บอกแหละ แล้วก็การคลอดลูกหรือการตั้งครรภ์เนี่ย มันก็สามารถขยายขยายให้มดลูกขยายเพิ่มขึ้นได้ มดลูกเนี่ยมีความพิเศษก็คือสามารถหดตัวหรือขยายตัวได้ ถ้าเกิดมีการคลอดลูกเนี่ยฮอร์โมนออกซิโทซินเนี่ยมันจะกระตุ้นให้หดตัวอย่างรุนแรงเพื่อให้คลอดง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องการนับวันตกไข่นะคะ การนับวันตกไข่เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีรอบประจำเดือนที่สม่ำเสมอ รอบประจำเดือนวัดยังไง รอบประจำเดือนจะนับตั้งแต่วันแรกที่มีประจำเดือนนะคะ นับไปจนถึงวันก่อนมีประจำเดือนวันถัดไปนะคะ อย่างเช่นเนยเนี่ยมีประจำเดือนสมมุตินะ สมมุติว่าเนยมีประจำเดือนวันที่หนึ่ง เขาก็จะนับวันที่เป็นประจำเดือนวันที่หนึ่งเป็นวันแรก และจะมีประจำเดือนครั้งถัดไปแน่ๆเนี่ยก็คือวันที่สามของเดือนถัดไป การวัดรอบประจำเดือนก็คือนับตั้งแต่วันแรกที่มีประจำเดือนก็คือวันที่หนึ่งจนถึงประจำเดือนก่อนวันที่มีประจำเดือนเดือนถัดไปก็นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก็คือรอบประจำเดือนของเนยอะมาสามสิบสองวัน ก็คือพอมีประจำเดือนปุ๊บรออีกสามสิบสองวัน มันมาอีกแน่ๆประจำเดือนครั้งถัดไปอ่ะ อันนี้คือรอบประจำเดือน รอบประจำเดือนเนี่ยมันจะแตกต่าง ไปแต่ละคนนะคะ แต่จะต้องอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน เมื่อรู้รอบประจำเดือนแล้วว่าวันอะไรเราก็รู้วันตกไข่และวันตกไข่ก็คือสูตรมันก็คือ วันตกไข่เท่ากับรอบประจำเดือน แต่ละคนจะมาไม่เหมือนกันนะ ลบกับสิบสี่ ลบกับสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ อย่างเช่นรอบประจำเดือนของเนยอ่ะสามสิบสองลบสิบสี่ก็เท่ากับสิบแปดแปลว่าวันไข่ตกก็คือตรงกับวันที่สิบแปดของเดือน นับตั้งแต่วันแรกที่เรามีประจำเดือน เราก็นับเลยค่ะวันแรกที่มีประจำเดือนก็คือวันที่หนึ่งถัดไปจนถึงรอบประจำเดือนสิบแปดอ่ะก็คือตรงกับวันที่อะไรก็นับไปเลยหนึ่งก็คือวันแรกที่มีประจำเดือนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะมันตรงกับวันที่สิบแปดพอดีเป๊ะแปลว่าวันตกไข่เนี่ยก็คือ